ไม่ได้แต้มสูงนะเพราะมันต้องได้ที่6ใช่ไหมล่ะ เนี่ยครับตรงนี้ดักเนี่ยครับอย่างนี้ได้ครับ เดี๋ยวเรารอ skill 3ผมจะพุ่งมายิงมัน นี่ไงนี่ไง นี่ สวัสดีครับพบกับ channel นิกกี้ทีวีในเกม Thetan Arena อีกแล้วนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับผมเคลมเหรียญออกไปทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับขายตัวละคร ที่ผมเล่นไปแล้วด้วยนะครับ น่าจะได้กำไรโดยประมาณ 12,000 บาทนะครับในใช้เวลา 7 วัน ก็สุดยอดมากเลย ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวฟรีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวฟรี เล่นยังไงไต่ rank นะครับ ให้มันขึ้นได้นี่มันก็จะมีโหมด Duo Battle Royale Tower Deathmatch เราอย่าไปเล่นระบบทีมอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละเราเล่น Solo Battle Royale ไปเลยเพราะว่าเราเล่นตัวฟรีใช่ไหมมาเล่นกี่ตาก็ได้ใช่ไหม แล้ว skill ที่เอามานะครับ เอา skill เอาตัวรอดมานะครับมันเป็นเกมเอาตัวรอดนะครับ ซึ่งผมเอา Ghostface กับ Burrow มานี่เป็นเกมตัวรอดไปเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยโอ้ skill ชั้น Legendary เลยนะครับไป ลุยเลย คือถ้าเล่นเอาตัวรอดดีๆยังไงก็ขึ้นนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าไปเล่นระบบทีมนะระบบทีมมันยากครับถ้าไม่มีทีมอ่ะมันยาก นี่ครับอย่าละสายตาเราก็สังเกตกล่องนะครับ แต่หัวใจหลักของการเล่นโหมดนี้นะอยู่ที่เราต้องเลเวล2นะครับ ต้องยิงกล่องแล้วไปเจอตัวอัปเกรดเลเวลอะครับ ถ้าเราเลเวล1อะยากนะ เนี่ยเราเจอแล้วถ้าเจอเราวิ่งหนีนะครับโอ้เพิ่มหัวใจผมต้องการเลเวลครับเพื่อให้มี skill ชแวบหนีนะครับ เฮ้ยโอ้โหเจออย่างนี้เจอหนีเลยนะครับหนีเลยนะครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับอย่าบู๊นะครับ
First strike.
ไม่เจอกล่องเลยครับงานมา เนี่ยครับเรารู้ว่าเราไม่เจอเราก็เข้าป่าเลยครับอย่าไปรอครับ แต่รอนะครับรอ ถ้าเนี่ยตอนนี้เรามีโอกาส ที่จะ ไม่ได้แต้มสูงนะเพราะมันต้องได้ที่6ใช่ไหมล่ะ เนี่ยครับตรงนี้ดักเนี่ยครับอย่างนี้ได้ครับ นี่เราก็อยู่ที่เดิมนะฮะ แล้ว9คนผมไม่รู้ว่าที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ถึงจะ ได้แรงนะครับ แต่ผมคิดว่า1 ถึง 6แหละเนี่ยเราก็เล่นอย่างนี้นะครับเล่นคนเดียวนะเป็นเคล็ดลับนะฮะ แต่เสียดายครับผมไม่มี skill หนีจริงๆเอา skill หนีมาหนีอย่างเดียวครับโหมดเนี้ยไม่ต้องบู๊ทุกคนก็อยู่ใน พุ่มหมดแหละไม่ต้องห่วงครับ อยู่รอให้นานที่สุดนะครับอยู่รอให้นานที่สุดนะครับ อย่าไปบู๊นะครับ นี่8คน กล่องไม่เห็นมาเกิดใกล้เราเลยครับ รอวงบีบนะฮะ โอ้ my god มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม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 ว เฮ้ย เหี้ยเอ้ยมันรู้ ผมตายปะวะ นี่เว้ย โอเคแล้วที่ปลอดภัยนะเฮ้ยเอา เฮ้ย โอเคปล่อยมันหนีไปครับปล่อยมันหนีไปนะฮะ เราต้องการแต้มเท่านั้นนะฮะ เราไม่ได้ต้องการฆ่านะครับ เมื่อกี้เขามาโปเชเจอเรานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย6 คนแล้วเราน่าจะติดอันดับนะครับ5แล้ว5แล้วขออีกคนนึงไป มันสู้กันแล้วโอ้โหผมโจโฉของเบ้งฮะดูเสือสู้กันเมืองกูนะฮะ ดูฮะ <laughs> ดึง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไร วะอะไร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 วะ อะไรวะอะไรวะเอาไว้หนีนะครับเดี๋ยว3 คนแล้วหนีนะครับหนีนะครับผมมี skill หนีนะครับ ก็มาดิวะก็มาดิวะ เอ้ยแม่งโดนผมอยู่ตรงกลางครับโคตรสวย เข้าไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยแม่งผมอยู่ตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวต้องรอ skill 3ผมจะพุ่งมายิงมัน นี่ไงนี่ไง นี่ไงเป็นไง นี่ไง หลบครับหลบหลบโอ้โหแตกมัน ulti ว่ะ โอเคก็ top 2ได้อยู่ที่2ฮะ เราดูแต้มกันนะโอ้โหบวก20เห็นไหมเนี่ย เล่น rank เนี่ยนะฮะเราเล่นแบบผมเนี่ย โอกาส ที่จะขึ้น rank เนี่ยสูงนะครับสูงจัดนะฮะอีกเกมก็ได้ วิธีเดิมฮะอีกเกม ในมุมขวาบนฮะเหรียญ TSC ผมไปหมดแล้วเหลือแต่ เหรียญที่THG เหรียญเขียวเนี่ย ค้างอยู่450 บาทเพื่อเป็นแก๊สนะฮะ มาให้อีกตาหนึ่งแล้วกันครับเล่นให้ดูนะครับเป็นแนวทางครับสายฟรีนะ ไม่ขี้เหร่นะไม่ขี้เหร่นะ มาครับโอ้โหมาเกิดตรงมุมแล้วกล่องไม่อยู่ใกล้เราด้วย
The battle begins.
อายา
Tell your friends I'm coming!
โอ้โห ผมเหมือนจะได้ตีแค่2กล่องเลยแหละอะ ต้องการเลเวล2นะครับเอาไว้หนีนะครับแค่นั้นแหละ เลเวล2นะครับนี่ เราอยู่ที่เดิมครับโอ้มีกล่องมีกล่อง อุ้ยมันมาเกิดใกล้เราครับดวงดีครับเกมนี้ กล่องข้างบนอีก โอ้แต่อันนี้บีบละ โอ้โหโอ้โหของเกิดเต็มแล้วครับโอ้ยกล่องนี้เละ โอ้โหโอ้โหดูสิฮะ เกมนี้ฮะดวงดีนะฮะ งกครับเกิดอาการงกละ โบโอ้ยกล่องเต็มเลยเพื่อน เค เวลแม่งขึ้นจะฉูด โอ้ โบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยแรงอ่ะแรงอ่ะเอ้ามีอีกกล่องมีอีกกล่อง ตุ้มโอ้โห เฮ้ยเน็ตค้างเน็ตค้าง9 คนแล้วฮะเฮ้ยมีคนเห็นเราว่ะ อะไรเราอะไรเรา
This is my favorite gun.
อะไรเราเอ้ยมันมาได้ไงวะมันอยู่นั่นได้ไงวะ กลุ่มฮะ8 คนแล้ว อุ้ย ผมต้องมุดฮะ โอ้โหโคตรสวย นี่ครับเราเน้นเอาตัวรอดนะฮะ โอ้โห1 ใน 7ผมว่าผมแตกว่ะเพื่อน สวนได้ไหมวะ โอ้โหไม่รอดครับวิ่งหูรูปเลย นี่ครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ครับแต่นี้ดวงไม่ดีครับเราไปอยู่ตรงกลางนะ โอ้โหตัวนี้มันยิงสาดเลยครับเก็บรวดอ่ะดูดิตัวนี้โหดนะครับเล่นโหมดนี้มาดูกันว่าแต้มเราจะลบโอ้โหที่7นะฮะน่าจะลบนะ เนี่ยครับลบแค่2เองเห็นไหม แต่เวลาเราชนะเราบวกนะ เอ้าแถมมีเกมแล้วกันปะ ติดลมมั้งอ่ะ โอ้ โอ้ มา โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ของดีฮะ นี่ครับสายฟรีนะฮะ เล่นอย่างนี้ไงก็ขึ้นนะ ถ้าเราไม่บวยนะ อย่าไปบวยนะฮะ
The battle begins. Tell your friends I'm coming!
ไป โอ้เมื่อกี้กล่องใหญ่มันเกิดใกล้เราฮะนี่ โอ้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 กล่องเต็มกล่องเต็มกล่องเต็ม โอ้ยกล่องเต็มกล่องเต็ม เมื่อกี้อุตส่าห์หนีรอดยื้อแล้วไปเจออีกตัวหนึ่งโอ้ย มา มา เฮ้ย
This is my favorite gun.
นี่อ่ะมันไส้มันหวานมันไส้มันหวานมันไส้หวานดิดิเก็บหนึ่งเป็นบัตรด้วยโอ้ยแม่งเอ้ย มีพยาบาล หลบก่อนนะฮะ ซุ่มนะฮะวิธีการผมคือซุ่มนะฮะเอ้ย เข้าไปตรงกลางๆหน่อยดีกว่ายังไงวงก็บีบขึ้นบนอยู่แล้วฮะ เอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ ใช่ อุ้ย ไอ้เอ้ยโคตรสวยฮะเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกลางเนี่ยไอตัวผมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ดูดิดูดิ ผมแม่งต้องระเหตุระเหเร่ร่อนอ่ะ โอ้ต้องงี้แหละเฮ้ยเก็บเลือดก่อนวะ อ่ะโอเค อยู่ตรงกลางแล้วเรา เหลือ10 คนนะฮะต้องติด1 ใน 6นะครับ เป้าหมายเรานะครับ เหลือ9แล้ว ได้ไงก็ได้ครับให้ติด1 ใน 6ฮะ ผมอยากฆ่ามันวะแต่ผมว่าผมเข้าไปผมหลับแน่โอ้มันสู้กันอยู่นะฮะ จ้าเอ๋โอ้โหเฮียแม่งเห็นโอ้โหโอ้โหแล้วงานมาผมอะเนี่ย แม่งล่าผมว่ะ8 คนอีกแล้ว มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับที่จะติดอันดับตลอดแต่หมายความว่า มันก็มีแนวโน้มที่แบบ เราจะขึ้นแรงได้ครับ หลบได้นะ โอมโอเค
This is my favorite gun.
2 6แล้วเฮ้ย โดดโอเค โอ้โหเห็นไหมเจอ อาจจะได้ที่5มั้งครับ โอเคที่5นะเรามาดูกันนะแต้มเราขึ้นเท่าไหร่ฮะ ขึ้น7นะฮะนี่ฮะเก็บไปเรื่อยนะครับเล่นตาม step ผมนะฮะ เอามา2 skill นะครับเบอร์โลกับโกดเฟสนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ